สำหรับในรอบต่อไปครับ บน gate start ครับ เป็นรอบ big final ครับ เต็ม gate start ครับแปด gate ครับ ประกอบไปด้วยหมายเลข สี่ศูนย์เก้า ครับ สี่ศูนย์เก้า นั้น เป็น น้องเอ็มเหมยครับ หมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ ครับ สี่หนึ่งศูนย์ นั้นเป็นน้องซีลินครับ สี่หนึ่งสี่ ครับ น้องมิสซิลินครับ และหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ น้องดิสนีย์ครับ สี่หนึ่งสอง ครับ สี่หนึ่งสอง นั้นเป็นน้องเอวาครับ สี่ศูนย์สี่ ครับ สี่ศูนย์สี่ นั้นเป็นน้องนานี่ครับ สี่ศูนย์สอง ครับ น้องเอลินครับ และ สี่ศูนย์หก ครับ สี่ศูนย์หก นั้นเป็น น้องทัพทิมครับ อ่า เป็นหมายเลข สี่หนึ่งสอง ครับ น้องเอวาครับ เป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้ครับ ที่สองนั้นตามติดมาครับ ตามติดกันมาเลยครับ สองและสามครับ เป็นหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ และ สี่ศูนย์สี่ ครับ มาแล้วครับ สี่ศูนย์สี่ ครับ ขึ้นมาเป็นที่สองครับ สี่ศูนย์สี่ นั้น เป็นน้องนานี่ครับ เป็นหมายเลข สี่หนึ่งสอง ครับ น้องเอวาครับ ตามมาด้วยน้อง นานี่